เขาว่าที่นี่มีปลามันร้อง มันปลานี่มันร้องได้จริงป่ะจริงไหม
จริง จริง
ร้องกลางวันกลางคืน
เยอะมันร้องทั้งวันทั้งคืน
ร้องทั้งวันทั้งคืนเสียงมันเป็นยังไง
มันมอไซค์แข่งกันน่ะมันมอไซค์แข่งกันน่ะ
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ มหัศจรรย์ของลำน้ำนี้คือปลาร้องได้ค่ะ
นี่มองปลาร้องได้ปลาห้องเลยนะพี่น้องนี่ละมองปลาห้อง ห้องแบบคล้ายๆเสียงรถ แข่งกันเลยแหละ ฝนตกยามใดคนก็สิมาโหมมากันหาอยู่หากินอยู่มองนี่แหละพี่น้องนะหลายหลายคนแม่ที่นี่ที่พระพาชัยใช่ไหม
ใช่
เขาว่าที่นี่มีปลามันร้องมันปลานี่มันร้องได้จริงป่ะ
จริง
มองหนาได้ทีละ
จริง
จริงไหม
จริง
ปลาที่นี่ร้องได้
ได้
ปลาอะไรร้องครับ
ปลาขาว
พวกปลาขาวพวก ใส่จึง เดี๋ยวนะดูปลาแบบไหนพี่ ปลายังซี่บ่ อย่างนี้เหรอ
เนี่ยปลาเนี่ยร้องนี่ปลานี้
ปลานี่มันร้อง
เนี่ยปลาร้อง เนี่ยปลารุ่นนี้มันร้อง
มันร้องนี่ร้องกลางวันกลางคืน
ถ้าร้องซื้อมากกลางคืนแต่บางวันถ้ามันขึ้นมาเยอะมันร้องทั้งวันทั้งคืน
ร้องทั้งวันทั้งคืนถ้าเราอยู่บนบกนี่มันร้องได้ยินไหม
ยิน
ได้ยินอีก ได้ยินเสียงมันเป็นยังไง
มันบอกไม่ถูกมันมอไซค์
ฮะ
มันมอไซค์แข่งกันน่ะ
เหมือนมอเบิดวื้อวื้อวื้อนี่เหรอ
นะครับเหมือนมอไซค์แข่งกัน
แบบเหมือนเบิ้ลมอไซค์นี่เหรอ
ใช่ครับ
ป้าดตัว <laughs> ป่าที่นี่ห้องได้ <laughs> นะครับที่ พับพาชัยเขตติดต่อกับสุรินทร์นะครับแมนบอกครับ
แมนอยู่ครับ
ว่าเมื่อคืนนี้มันร้องใช่ไหม
ร้องแต่คืนนี้น่าจะร้องเหมือนกันแหละ
เมื่อ
ผมยังไม่มุดน้ำดูเลย
คืนที่ผ่านมานี่มันร้องใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวผมไปมุดน้ำดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิไปมุดน้ำเบิ่งว่าป่ามันสิห้องบ่นะครับ <laughs> เดี๋ยว พาตามไปเบิ่ง นี่เขากำลังพิสูจน์ว่าป่าสีห้องบ่ต้องมุดน้ำนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเสียงน้ำไหลมันแห้งนะครับต้องลงไปมุดน้ำเอานะครับ นี่มุดลงไปแล้วนะครับ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ตอนนี้ไม่ร้อง ถ้าปกติถ้าฝนตกพรำๆนี่มันจะร้องไหมครับ
ร้องมันต้องน้ำขึ้นด้วย
น้ำขึ้นด้วยมองนี่แหละพี่น้องที่ป่ามันห้องได้ยินอยู่ถึงโคกก็ได้ยินนะพี่น้องอีสานบ่เจ้าถึงตามมาถึงที่เลยเมื่อนี่แต่ว่าเมื่อนี่ก็สิอาจสิโชคบ่ดีแน่ <laughs> นะครับเพราะว่าฝนมันบ่ตกถ้าฝนตกฝนพรำอย่างเช่น มันสิได้ยินเสียงป่าห้องเลยนะครับบ่ว่าสิอยู่ในน้ำหรือว่า ถึงบกถึงโคกจังซี่ก็ได้ยินนะครับเสียงคล้ายๆมอไซค์แข่งกันว่า <laughs>
เดี๋ยวจะพามาดูเขาหว่านแหนะคะ เดี๋ยวไปตามกันเลยค่ะ
ที่การหาอยู่หากินนะเพราะว่าเขาคิ้วกันนะครับเขาคิ้ววานแหนะ <laughs> เดี๋ยวไอ้หนู อายุเท่าไหร่ 12คือตัวน้อยแท้ว่านแหแตกอยู่บ่ ฮะ แตกไหม โอเคเดี๋ยวสิบล้อเบิ้ง <laughs> นะครับ นี่ น้ำเยอะนะพี่น้อง น้ำมาจากด้านบนนะครับก็สิ มองนี่เป็นน้ำนิ่งบ่ไหลนะครับก็สิว่านแหได้ จวดพูด <laughs> เดี๋ยวล้อเบิ้ง <laughs> พี่เขาอายุ12ขวบศิลว่านแหแตกบ่ <laughs> วับ <laughs> โอ้งามอีหลีฟังนู่นก็มีนะพี่น้องด้านนู่นก็สิมีคนตกเบ็ดตกปลานะครับใส่เบ็ดเอา ยิ้มดู <laughs> โอ้นางเป่าปิ้งป่าไปดู <laughs> เพิ่นมาหากินได้บ่ได้ให้อีหลาเปิดให้เบิ้ง
นี่ดูในกระติกก่อนเต็มแล้วค่ะ
นะครับนี่เพิ่นกำลังเก็บอยู่ <laughs> เต็มถังเต็มถังนะพี่น้องนะ
เต็มแล้วเยอะมาก
เบิ้งถังนี่ดูล่ะ
นี่เยอะเหมือนกันค่ะ
พูดล่ะ <laughs> คนละถังละถังเลยนะพี่น้อง
โอ้ นี่ก็แยก
หลายคักเบิ้งอีกถังนี่ว่าได้หลายบ่พูดล่ะเต็มถังพ่อล่อ
นี่เยอะมาก แช่น้ำแข็งไว้ด้วย
<laughs> โอ้พูน่
นี เยอะเหมือนกัน
เต็ม <laughs> มีแต่ถังเต็มๆนะครับเบิ้งเจ้านี่ได้บ่เบิ้งพูนเต็มคือกันบ่น้อยหนากันเลยนะครับ
นี่ปลานิลด้วย นี่ปลานิลตัวเล็กลูกปลานิลค่ะ
<laughs> นี่มองหาอยู่หากินง่ายง่าย
นี่ค่ะอาหารกลางวันหรือว่าเสบียงค่ะสรุปเอามาย่างกินตรงนี้เลยค่ะ
<laughs>
กองไฟ
สดๆนะพี่น้องนะ
ข้างริมทานค่ะลำชีค่ะสุดยอด
<laughs> สดๆเลย นี่เรื่องป่ามันห้องนี่มันมีอีหลีนะพี่น้องของจริงนะเพียงแค่อีสานบ่เจ้าโซกบ่ใครดีมาบ่พ่อเท่านั้นเองนะครับด้วยอีสานบ่เจ้าถามข้อมูลคนพื้นที่นี่ห้องอีหลี 100% นะครับถ้ามีความคืบหน้าจังใดเกี่ยวกับป่าห้องเดี๋ยวอีสานบ่เจ้ามาใหม่สวัสดีครับ